หกเขยพยายามสู้จนหมดแรง แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะพระอินทร์ได้
วาลิซีวาซี
<laughs> ว่ายังไงจะยอมแพ้กันไหมอุ้ยนี่ยอมยอมจะยอม
ยอมไม่ได้นะลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมาสิ
สู้มันเลยอือจะจะเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง
ลุกขึ้นมาแล้วครับหกเขยของเรายังไม่แพ้ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมีดอกคลีโชว์อีกครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ยอมใช่ไหมดีละถ้างั้นต้องเจอไม้ตาย อะไร
อะไรอมรินทร์จะทำอะไรครับท่านผู้ชมครับ
ไม้ธรรมดา
ไม้ตาย
แล้ว
รอชมกันต่อไป
นี่เสียว
อะไรเอ่ยท่านท้าวอมรินทร์จะทำอะไรครับบอกว่าไม้ตายจะทำอะไรเอ่ย
ต้องเจอนี่ ลูกพิฆาตสายฟ้า
เข้าไปแล้วท่านผู้ชมครับเข้ามาอีกแล้ว
แพ้ไม่ได้นะลุกขึ้นมาสู้เขาสิ
ผมเคยผู้ไม่ยอมแพ้ขึ้นมาเอาล้มไปแล้วครับ
แพ้แล้วทำยังไงดีล่ะ
เอ้ยเท้าซ่าหมดจะไม่ได้เรื่องสักคนนะบ้านเมืองระวอดวายหมดอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
เป็นยังไงฮะ เอาละหกเขยของท่านก็แพ้ราบคาบแล้วถึงเวลาที่ท่านจะต้องยกเมืองสามนนี้ให้เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวซะแล้วท่านท้าวสามน
คือคือว่าคือแบบแบบแบบ
คืออะไรอีกล่ะหรือว่าท่านยังคาใจมาตีคลีกับข้าตัวต่อตัวไหม
ตัวต่อตัวเลยเหรอคือแบบว่าข้าแก่แล้วนะถ้าข้ายังหนุ่มๆนะข้าไม่แพ้ท่านหรอก
ว่าแต่ว่าข้าได้ข่าวมาว่าท่านยังมีเขยอยู่อีกคนนึงไม่ใช่เหรอ จะลองเอาเขยคนนั้นมาสู้กับข้าดูไหมล่ะว่าไงท้าวสามน
จริงด้วยเพคะเสด็จพี่เรายังมีเจ้าเงาะนะเพคะลืมไปได้ยังไงเนี่ย
เจ้าเงาะนั่นน่ะเหรอมันตีคลีเป็นกับเขาซะที่ไหนเล่าน้ำหน้าอย่างมันน่ะสู้ใครเขาได้เล่าเหรอน้องมนทา
แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกอีกแล้วนะเพคะเสด็จพี่ยังไงก็ต้องลองดู
ว่ายังไงท้าวสามนท่านจะให้เขยอีกคนมาสู้กับข้าหรือว่าจะให้ข้ายึดเมืองของท่าน
โอ้ขนาดยึดเลยคือคือขอขอเวลาสักสักหน่อยนะวันสองวันนะให้ข้าได้ตัดสินใจหน่อยเถอะท่านท้าวอมรินทร์นะ
ก็ได้นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะคราวนี้ถ้าว่าท่านแพ้อีกข้าจะริบเมืองท่านทันทีจำเอาไว้
โอ้ยึดเมืองเราจะไปดาวเมืองทำเลดีๆได้ที่ไหนเนี่ยต้องไปเดินเรื่องโอดีอีกดอกเบี้ยเงินกู้ก็แพงซะด้วย
โอ้ น้องว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วเสด็จพี่ต้องไปตามเจ้าเงาะมาตีคลีสู้กับพวกข้าศึกให้ได้นะเพคะ
จะทำยังไง โอ้ย เครียดกลุ้มใจ เอออืม จะให้พี่ไปงอนง้อไอ้เงาะให้มันหงุดหงิดเลยไม่ได้พี่ไม่มีวันไปง้อมันเด็ดขาดเสียเชิงชายน้องมณฑาพี่ทำไม่ได้หรอก
หรือว่าเสด็จพี่เนี่ยจะปล่อยให้เมืองสามนของเราต้องตกเป็นของข้าศึกแล้วเพคะ
เออคือว่าเอาอย่างนี้นะน้องมณฑาน้องช่วยไปงอนง้อเจ้าเงาะให้พี่หน่อยแล้วกันนะวานละ
โถ เจ้าก็รู้อยู่แล้วว่าข้าศึกมาล้อมกรุงพนันตีคลีเอาเมืองกันหกเคยไปต่อสู้ก็แพ้เขาพ่อกับแม่ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วล่ะลูก
เสด็จแม่อุตส่าห์มาถึงนี่ถ้าพี่ง้อไม่ช่วยเมืองเราต้องตกเป็นของคนอื่นแน่ๆพี่ง้อ
อย่าไปถือโทษโกรธเคืองกันเลยนะจ๊ะเรื่องที่แล้วแล้วมาก็ขอเถอะนะลูกเงาะช่วยแม่เถอะนะลูก
เลิกเล่นตัวสักทีเถอะพระสังนึกว่าเห็นแก่แม่รจนาเถอะนะเชื่อ
พี่ง้อ
เอาละ อืมน้องรจนาอย่าร้องไห้อีกเลยนะเงียบเถอะ
นี่ลูกเงาะลูกพูดได้ลูกพูดได้จริงๆด้วย
เพคะเสด็จแม่พี่ง้อแกล้งทำเป็นบ้าใบ้ไปอย่างนั้นเองพี่ง้อพี่จะช่วยเราใช่ไหมพี่ง้อจ๋า
ช่วยเราด้วยเถอะนะจ๊ะลูกเงาะจ๋านึกว่าสงสารแม่เถอะลูก
ก็ได้เสด็จแม่ลูกจะออกไปตีคลีแต่ต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่ง
ว่าไงนะจะให้พี่เอาเครื่องทรงของพี่ไปให้ไอ้เงาะมันใส่อย่างนั้นเหรอ
เพคะลูกเงาะจะได้มีเครื่องทรงใส่ไปตีคลีไงเพคะ
โอ้ยรับไม่ได้นี่น้องไปนับมันเป็นญาติตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยน้องมนทาจะให้มันเอาเครื่องทรงของพี่ไปใส่ได้ยังไงได้ยังไง
แต่ถ้าเผื่อเราไม่ให้เจ้าเงาะจะไม่ยอมออกไปตีคลีนะเพคะ
เออ อืมเอางี้แล้วกันเอาชุดที่เก่าที่สุดไปให้มันชุดแบบนี้แหละเหมาะสำหรับมันที่สุดแล้วน้องมนทาเก่าๆเลย
แล้วม้าทรงสำหรับแข่งแล้วเพคะเสด็จพี่
เฮ้ยขำกระทันหันเสนาอามาตย์พวกเจ้าไปจัดม้าแก่ที่ปลดประจำการเอาไปให้มันหน่อยเงาะป่าอย่างมันเนี่ยเหมาะแก่ม้าแก่ๆ
พะยะค่ะ
นี่เพคะ
อะไรเนี่ย โอ้โหฝุ่นเคลอะเลย
เก่าอย่างนี้แล้วเพคะเสด็จแม่ดูสิ
เสด็จพ่อของเจ้าเนี่ยประทานมาให้แบบนี้ก็ใส่ไปเถอะจ้ะและนี่จะม้าทรงของลูก
มาแล้วพะยะค่ะมาตัวนี้มีชื่อว่าสีนินชื่อเล่นชื่อตุ๋มตื่นได้แล้วสีนิน
ชงไหลแล้วพระสังไม่รู้ว่ามันจะไปหลับในสนามตีคลีหรือเปล่า
อย่างนี้มันดูถูกกันชัดๆเลยนี่
อืม
ถ้าท้าวสามนยังไม่เลิกดูถูกข้า
อืม
ยังไงซะข้าก็ไม่ยอมออกไปตีคลีหรอก
อืม
ลูกเงาะ
งอนหนี
ยุ่งแล้วสิครับเจ้าเงาะจะไม่ยอมออกไปตีคลีซะแล้วอย่างนี้ต้องคอยติดตามสังข์ทองในตอนหน้าแล้วล่ะครับ